มึงเปิดแล้วเหรอ
Game of Game of Game Special
เอารถอะไรไปอ่ะ นี่เอารถอะไรไป มีรถอะไรอ่ะ ไม่มันเร็วเกินเลยอ่ะแป๊บเดียว
ไม่โอ้โห
พอ
ไม่เป็นเรื่องแค่เลขาประทับตาเสร็จก็จบรู้ป่ะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ อะไร อืม เออ จะเถียงกับแม่กูบ้างอ่ะ อ้าวลืมเลยมึงอะชวนคุย เฮ้ย อ้าวน้าผี น้าผี น้าผีมา ถามท่านเนี้ยท่านเคยเห็นหนังสืออะไรมั้งเปล่า อุ้ย ใช่มึงอะนะ แล้วเรื่องโกหกเมีย ไปถึงไหนแล้วอ่ะ
The revived flight will arrive in one minute.
ครับ ครับ สักกลินก็พูดไปว่าเดี๋ยวต้องไปถามสักกลินก่อน เออ สักกลินเขาทำเขาทำสักกลินเขามาเขามา
Chip terminal is almost ready.
แชมป์แล้ว แชมป์อีกแล้วอ่ะ
โลโลโล
The safe zone is collapsing.
อยากเจอบอทเว้ย
Airdrop incoming.
นี่ไงบอทบอทมาบอทบอทบอทมาบอทมา
Airdrop has been delivered.
ทำไมกูยิงไม่ได้เลยวะโอ้
Changing mag.
เราไม่ใช่ความรุนแรง
The revived flight will arrive in one minute.
ผมไม่ใช่ความรุนแรงผมไม่ใช่ความรุนแรงผมไม่อยากตีแม่งเลยตีแม่งตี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 นะผีผีผีนะผีนะผีนะผี
Airdrop incoming.
ใครยิงกูเฮ้ย อ้าวทำไมมันยิงได้ทีละนัดวะ หมายว่าออโต้ไงวะ
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยมาตัวนึง เฮ้ย อ๋อมาโอ้โห
Engaging the enemy. The revived flight will arrive in one minute. Enemy down. Using first aid kit now.
เย็บ เย็บ
คอมบ้างอ่ะ
ไม่ได้
The airdrop is coming.
สักกลินเขาทำเขาทำสักกลิน
Airdrop has been delivered.
โอ้โหไกลมากเลย ไม่มีมอไซค์เลยวะ
The revived flight will arrive in one minute.
ไหนอะไม่ได้ยินเสียงเลย อ๋อนี่ไง
Using adrenaline shot now.
ต่อเก้าขับมอไซค์แล้วอ่ะโอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้แวบ
Chip terminal is almost ready.
ๆคุ้มกันคุ้มกันคุ้มกันไหนอ่ะระดับไหนวะ
The safe zone is collapsing.
ไหนไหนบ้านไหนไหนเฮ้ย
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยบอดมาบอดมาบอดมายิงยังยิงบอดยังเอาบอดไปไหนล่ะ
The revived flight will arrive in one.
ไป
Enemy down.
มอไซค์ใครหมาเห่าใบตองหมาเห่าเลยนะใบตองแห้งคืออะไรนะแม่งหมาเห่าใบตองแห้งคืออะไรนะเขาแปลว่าอะไรนะ
Half of the teams are eliminated.
แล้วแบบเขา
นะสุภาษิตเขาว่าคืออะไรอะแม่เฮ้ยเราต้องว่ายน้ำไปนู่นนะเนี่ยโหจ๋ากำลังโดดหอโดดนี่ไปไง หึเสียงใคร คุ้มกันอยู่ไงคุ้มกันอยู่ คุ้มกันอยู่ไง
Using first aid kit now.
คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่
Chip terminal is almost ready.
ก็สไลเดอร์ไปแป๊บเดียวถึงแล้วเนี่ย อู้ ฝาตู้หมดยังเนี่ย
อืม
ฝาตู้หมดยัง
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
นะ
เต็มไม่หมดแล้ว คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่
Airdrop has been delivered.
นี่
The last revived flight will arrive.
ไหนขวามีไหน ดูลิซ่ายังดูลิซ่ายัง
ก็ยังสงสัย อาจจะเป็นเพื่อนเขาที่แบบ แบบมา ผมอะ เอาเงินพัน อ่าให้เอาเงินให้เขาคือตอนเช้าอะผมไปเอาบัตรมากด
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็พอตอนเย็น ผม คนเอาตังค์ให้พ่อ อ่าแล้วทีเนี้ยผมบอกว่า
ไปมาแล้วมาตัวนึงแล้วข้างหลังอ่ะ
เจอเพื่อนของตา อ่า
มันลงน้ำไปไหนวะ
พ่อเขาก็แบบ กลัวว่า
มาอีกตัวอีกตัวอีกตัวขึ้นเรือแล้ว
จะมาบอกแม่ เขาก็พยายามแบบ ลบหลังไปแถวแถวบ้าน
หนียังไม่โดนวะ
Engaging the enemies.
ตัวขาวตัวขาวอ่ะ เนี่ย เรียบร้อยแล้ว
The last five teams.
บอทหรืออะไรวะ
ยังไงก็ไม่เคยทำร้ายตัวเองเชื่อว่าไม่ฆ่าตัวตายแน่ๆที่สงสัยคือคนใกล้ชิด คนคนนี้ชอบให้สามีหา ปลาให้กินนะ
ตายแล้ว
ว่าต้องทำร้ายแน่ๆหากสำนึกผิดขอให้ออกมามอบตัว
อยู่ไหนก็หมดวะ
The airdrop is coming.
Chip terminal is almost ready.
ไหนไหน
Your teammate has been killed. Airdrop has been delivered.
โอ้โหมองไม่เห็นเลย วิเป็นไงกูโดนแล้ว
The safe zone is collapsing.
กู โดนแล้วเนี่ย โดนแล้วเนี่ย
System online.
ไม่กินแล้ว อ้วน
แล้วก็หาติดต่อกันด้วย นะเธอบอกว่าคนโบราณบอกว่าถ้ารู้สึกแบบนี้จะมีเหตุร้ายเกิดขึ้น แล้วมีนกแสกมาร้อง ตายแล้วก็ ตัวเธอ คนทำร้ายพ่อนะต้องเป็นของ
อ่า นั่นแหละ
Device hacked. System hacked.
เอะใจเหมือนว่าคนโบราณบอกว่าถ้ามีกระต่ายง่วงนอนเนี้ยมันจะ อืม ยากหรือว่า จะมีคนตายอะไรเงี้ยนะคำโบราณนะนึกอย่างนั้นเหมือนกันแต่ไม่คิดว่าจะเป็น
ให้คุยกันเองก่อน
พอ อะไรอะคนโบราณเรียกนกนกแสก
System online.
อะไรอะมันร้องมันร้อง สองสองคืน
วงเราเองไกล
ตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่เรื่องของ แต่ยังไม่สามารถระบุเรื่องของ
Chip terminal is almost ready.
หนึ่งต่อหนึ่งปะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ของชำนะคะ คนก่อเหตุได้แต่คนก่อเหตุอ้างแบบนี้ค่ะบอกว่า
The safe zone is collapsing.
นายอาทิตย์ที่กินไป ไปตำบลป่าคาอำเภอเจ้าจังหวัดน่าน
วงมาแล้ววงมาแล้ว
เพิ่ม
แม่งเดินไม่ได้
Only two teams left, getting close to victory.